ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาส่งงานซ่อมสูบแรงดันสูงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งมาสองตัวเลยนะครับผม เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ เอฟ เอ็กซ์ ปีผีเสื้อนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะ ไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะเพื่อนๆแต่เกจสีดำนะครับ ปัญหาที่เจอครับตัวนี้ก่อนนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือหัวนะครับ หัวสูบเขา มันไม่ปิดลมนะครับ ทำให้ลมย้อนขึ้นมาคืนนะครับผม กดไม่ลงนะครับ แล้วก็หัวจุกนี่นะครับ หัวควิกนะครับ ควิกตัวผู้นะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ของผมใส่ไปนะครับผม อันนี้ของมากับกรองนะครับ มันใส่ ตัวอุดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะแบบนี้นะเพื่อนๆ มันใส่หัวอุดไม่ได้ครับ ดันไม่ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นลูกปืนตายนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนเทสนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาตัวนี้เลยเดี๋ยวก็คิดเป็น ราคาตัวนี้ไปเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนโอลิงให้นะ แล้วก็เปลี่ยนหัวสูบนะครับผม เปลี่ยนหัวสูบให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะทำการ test นะครับ ตัวกรองใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ test สักสามพัน พี เอส ไอ นะเพื่อนๆ test หลังซ่อมครับผม ก็อุดปลายสายเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ อุดปลายสายเกจใหญ่นะครับไอ้กรองใหญ่นะเพื่อนๆกรองใหญ่ก็ค่อนข้างขึ้นช้าหน่อยนิดนึงนะครับ test หลังซ่อมนะครับผม อันนี้เป็นสูบธรรมดาไม่ใช่ เอ เอฟ นะครับผม เป็นตัวใหม่ test สักสามพันครับ ขึ้นช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ากรองมันใหญ่ นี่นะครับ มีลมออกตรงเกตนะครับเพื่อน สามพันนะครับผม จุก น่าจะเกตมีปัญหานะเพื่อน ดูครับ ดันออกเลยนะครับ ปล่อยลมนะ หัวจุกดันออกเลยนะครับผม เดี๋ยวเทสอีกตัวนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ปีกผีเสื้อ จะทำการอุดปลายเหมือนเดิมนะเพื่อน เมื่อกี้ลั่นเลยครับ ตกใจหมด เกจมีปัญหานะครับ เกจมันรั่วนะครับ มันดันจุกออกนะครับผม เมื่อกี้ เทสนะครับผม สามพันเหมือนเดิมนะเพื่อน ตัวนี้ขึ้นง่ายเลยนะครับ สูบง่ายกว่านะครับ กรองเล็ก โอเคนะครับ สองพันแล้วนะครับผม สามพันนะครับ ปล่อยลมครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆมีสูบแรงดันมีปัญหาก็ inbox ทักเข้ามานะครับ ก็ ส่งรูปยี่ห้อรุ่นมาก่อนนะครับ เพราะบางรุ่นผมไม่ได้รับนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ